ช่องนั้นช่องนี้อืม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่
อืม
ครับครับผม
ขุนทองพี่จอมเดี๋ยวจะว่าพูดเรื่องอาวุธของราชการที่ว่าหายไปที่ภาคใต้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ก่อนอื่นผมต้องบอกว่าการเบิกอาวุธทุกอย่างครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับเพราะว่าอาวุธปืนกระสุนปืนเนี่ย
ครับ
มันอยู่ในคลังแล้วมีกุญแจล็อกแล้วมีคนเฝ้าเพื่อจะผ่านเพื่อจะเบิกออกมาได้
อืม ครับ
การที่จะปล่อยให้มันหายไม่ใช่เรื่องง่ายครับฉะนั้นสิ่งที่มันหายมันเกิดขึ้นเนี่ยผมว่ามันเป็นแค่การสร้างกระแสการสร้างความไม่สงบครับโดยที่ผมก็ผ่านมานะครับปีสี่เก้าอยู่ภาคใต้ตอนที่ผมไป
ครับ
ประจำอยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ครับผม
บังเกอร์ที่ตั้งไว้อยู่ตรงป้อมตรงบันนังสตา
ครับ
พี่จอมคิดดูว่าคนที่มันจะตายอ่ะมันเป็นเพื่อนผมนะพี่ค่าที่ว่ามันน่าจะตายอ่ะแต่มันไม่ตาย
ครับผม อา
อืม
จังหวะเปลี่ยนเวรกันพี่เปลี่ยนเวรกันไปชุดใหม่เข้าไปแล้วเอาออกมาจากจุดนั้นนะไม่ถึงสองร้อยเมตรไปบึ้มแล้วผมถามหน่อยว่าใครจะเอาระเบิดไปวางไว้ในบังเกอร์ได้
อืม ใช่
เพราะวันนั้นจุดนั้นระเบิดอะตายหนึ่งสาหัสหนึ่งเจ็บอีกสอง
ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่ฝ่ายอื่นจะมาทำตอนที่มีคนอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นไปไม่ได้ที่ว่าโจรเจออะไรจะมาวางระเบิดแสวงเครื่องไว้ขนาดนั้นลูกไม่ใช่ลูกเล็กๆครับระเบิดนี่เละหมดครับมันสร้างสถานการณ์ไว้เลี้ยงกินงบประมาณเฉย
ครับ อืมเลี้ยงไข่ไว้
อืม
แล้วก็ผลประโยชน์อย่างอื่นเพื่อจะรอเบิกงบประมาณเพื่อจะอย่างเงี้ยนี่มันเป็นมัน
กินงบ ก็ใช้ตัวเล็กตัวน้อยเป็นเหยื่อสังเวยไปเพื่อจะได้เบิกงบได้
ใช่ครับตัวเล็กตัวน้อยที่ไม่รู้เรื่องก็ซวยไปแต่ว่าตอนนั้นที่ผมกลับมาผมก็มาบอกเพื่อนคนอื่นนะบางคนก็ไม่เชื่อแล้วเขาคิดว่าอันนี้มาวางไว้ตั้งนานอะไรประมาณเนี้ย
ครับ อืมครับ
แต่ผมก็ตั้งข้อสงสัยว่ามันไม่ใช่จุดหนึ่งที่ผมบอกอยากบอกทุกคนนะครับที่ฟังอยู่ครับลองลองวิเคราะห์ช่วยกันนะและอีกอย่างนึงครับผมอยากสนับสนุนให้แยกเป็นรัฐๆเลยนะพี่สนับสนุนอย่างยิ่งเลยเพราะว่าหนึ่งนะครับกรุงเทพนะครับมันไม่มีบ่อน้ำมันนะครับต่างจังหวัดเหนืออีสานมีหมดแล้วการที่คุณดุเอาน้ำมันดิบจากเหนืออีสานใต้เข้ามากันในกรุงเทพในพระโขนงหรือชลบุรีอย่างเงี้ย
ครับผม ครับผม อา ครับ
อืม
แล้วเวลาคุณเอาไปขายน้ำมันเป็นน้ำมันที่กลั่นแล้วอ่ะแล้วคุณไปเก็บต่างจังหวัดเขาเยอะทั้งที่น้ำมันกลั่นออกมาจากจังหวัดเขาอ่ะเป็นน้ำมันดิบจากจังหวัดเขาอ่ะแต่คุณไปเก็บเขาแพงกว่าคนในกรุงเทพด้วยซ้ำมันไม่ยุติธรรมครับใช่ครับผมผมละ
อืม ก็กรุงเทพมันไม่มีเหี้ยอะไรไงมันไม่มีทรัพยากรเหี้ยอะไรที่จะมาตีค่าเป็นเศรษฐกิจนอกจากที่ดินแล้วเพราะมันเป็นศูนย์กลางอำนาจไงนะ
ใช่ครับมันมันไม่มี
ครับ
มันแค่เขียนกฎหมายขึ้นมาแล้วกดขี่แล้วก็เอาปืนไปจ่อหัวชาวบ้านเพื่อไม่ให้ชาวบ้านพูดครับแล้วยิ่งยิ่งภาคใต้สามจังหวัดนะผมบอกว่าทรัพยากรนี้เยอะ
อืม
โอ้โฮมหาศาลมาก
มหาศาลนะ
เขาเลยต้องยึดให้ได้ไง
มัน ใช่ครับมันถึงต้องการที่จะเอาทหารไปควบคุมไว้แล้วกดหัวชาวบ้านครับนี่แหละครับที่มันสร้างสถานการณ์ทุกวันนี้ผลประโยชน์มันมากมายมหาศาลนะครับ
ครับผม
อืม
สุดท้ายนี้ขอให้พี่ขุนทองพี่จอมและคนทุกคนนะครับที่ต่อสู้ร่วมกันนะครับมีสุขภาพแข็งแรงและปลอดภัยครับรอวันกลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่บ้านเราครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับอีกเสียงหนึ่งนะครับยืนยันจากอดีตทหารที่เคยลงไปประจำการในพื้นที่ที่บันนังสตานะครับเล่าเรื่องราวว่าเนี่ยมันจะเป็นฝีมือฝ่ายปลดปล่อยปัตตานีได้ยังไงในเมื่อก็เพิ่งออกเวรมาแล้วมันก็ระเบิดเลย
อืม น่าสนใจ อืม อืม
ออกเวรมาได้สองร้อยเมตรนะฮะ เขาก็เอามาเล่าเรื่องราวให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับทหารตัวเล็กตัวน้อยที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆ กลายเป็นเหยื่อสังเวยเพื่อให้เขาเบิกงบ
อะไรไม่ว่าคนที่เสพข่าวอยู่ในกรุงเทพไม่รู้เรื่องไอ้โจรใต้ไอ้โจรใต้นั่นแหละ
เออเขา เออเออา เขาก็ใช้วาทกรรมมากลบเกลื่อนทุกข่าวทุกเรื่องราวนะครับ โดยที่เชื่อไปแล้วโดยที่ไม่ทันได้คิดไม่ทันตระหนักถึงอะไรบางอย่าง นะครับ